รีวิวรถหนึ่งนาทีโดยรถบ้านสุขุมวิท วันนี้ขอเสนอ Ford Ranger Open Cab นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสอง หก สปีด ใส่ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด สวยงามมากครับ ตัวนี้เป็นตัว High Rider นะครับ ยกสูงจากโรงงาน ปี สองพันสิบแปด เป็นรถบ้านมือเดียวครับผม สวยจริงครับ ดุดันจริงครับคันนี้ มีโป่งรอบคันนะครับ จัดทรงมาดีเลยครับ ห้องเครื่องสวยงามไม่เคยชนไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยครับ เครื่องตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันนะฮะ ภายในเดิมๆเลยครับผม เป็นเบาะผ้าเกียร์หกสปีดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สวยจริงครับ จัดไฟแนนซ์ได้เกินด้วยนะฮะคันนี้ จัดไฟแนนซ์ได้ค่อนข้างเยอะเลย สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม มีร่องรอยนิดหน่อยครับ ชอบเก็บงานให้ได้ครับรถเพิ่งเข้ามา สนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ